สวัสดีครับผมนานๆนักตกปลาทุกๆท่านครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาตินะครับวันนี้เข้าที่สู่ที่ EP ที่ 205 ครับกับนาชาติฟิชชิ่งวันนี้มาตกหน้าดิน 15 คันครับ กับตกหลิว 2 ระยะนะครับเดี๋ยวมาคอยติดตามรับชมว่าจะได้ตัวหรือครับวันนี้มาที่ บ่อประปาหมู่บ้านครับอบต.ของปลวกแดงนะครับข้างวัดไผ่สนนะครับเดี๋ยวคอยมาลุ้นคอยติดตามกันครับผมว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับผม คอยติดตามรับชมครับ ครับผมวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับผมบรรยากาศค่อนข้างดีเลยครับผม วันนี้ลงเหยื่อไปทั้งหมด 11 คันนะครับกับหลิว 2 ระยะนะครับ 3.0 กับ 5.4 นะครับตอนนี้ย้ายหลิวมาไว้ตรงนี้ครับสะดวกกว่านะครับ ง่ายแล้วก็ พื้นที่สวยมากครับผมโอ้โห นั่งสบายเลยครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่าชุดที่ 2 ยังไม่กระดิกเลยนะครับผม โอ้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ครับผมเดี๋ยวเริ่มลงเม็ดแล้วครับผมปลาก็ยังไม่กินเลยครับผมโอ้เปลี่ยนเหยื่อไปชุดที่ 3 แล้วครับ หลิวก็ไม่แตกครับหน้าดินก็ไม่ตอดครับผมวันนี้ ไปลุ้นกันต่อครับผม ครับผมตอนนี้ตกปลามา 6 ชั่วโมงแล้วครับตั้งแต่ 6 โมงเช้าครับตอนนี้เกือบบ่ายโมงแล้วนะครับ ปลายังไม่กินเลยนะครับ เบ็ดตั้ง 11 คันนะครับเหลืออีก 2 คันนะยังเงียบเลยครับ ไม่รู้ช่วงบ่ายนี้จะมีตัวหรือเปล่าครับ หรือจะลองเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งครับไม่กินก็จะกลับแล้วครับผม ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับผม หน้าประปาปลวกแดงระยองครับ ลงทั้งหลิวทั้งหน้าดินไปทั้งหมด12-13 คันนะครับผม ทั้งลมทั้งฝนนะครับผมวันนี้ ทางด้านนู้นก็มี มาตกปลาครับคนนาตกปลาหน้าดินครับป๋าแสนครับผม เพิ่งจะมากันก็ยังไม่มีใครได้ตัวเลยครับผมวันนี้สงสัยจะแห้วนะครับวันนี้ถือว่ามาชมบรรยากาศครับหน้าประปาปลวกแดงระยองครับมาลุ้นช่วงเย็นๆอีกสักชั่วโมง2 ชั่วโมงครับผมว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวมาคอยติดตามคอยลุ้นคอยเชียร์กันครับผม ว่าวันนี้จะแห้วจริงๆหรือเปล่าครับคอยติดตามรับชมครับผมตอนนี้มาถึงเวลาจะเกือบ4 โมงเย็นแล้วครับผมได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม วันนี้เปลี่ยนเหยื่อไป 5-6 ชุดครับปลาไม่กินเลยครับผมวันนี้ครับ ฝั่งนู้นก็เช่นกันครับไม่กินครับ พอมี ปลาแกคนหนึ่งครับเป็น เจ้าประจำครับมาตกแป๊บเดียวครับได้ปลานิล ไซส์สวยๆไป2 ตัวแล้วครับผมถือว่าสุดยอดครับอยู่ที่จุดลงด้วยครับ อยู่ที่เหยื่อด้วยครับผมส่วนใหญ่เหยื่อเขาจะเป็น เหยื่อ ลูกตาลครับผม ลงแป๊บเดียวเองก็กินแล้วครับผมส่วนผมก็หัวละมุดครับผมโอ้เหยื่อยังดีเหมือนกันนะครับแต่ไม่กินครับวันนี้ตุ้งติ้งกุ้งไปด้วยครับผม เดี๋ยวอีก สักครู่ครับชุดนี้ลงเสร็จแล้วเราก็ เก็บเบ็ดกลับบ้านกันครับผมเดี๋ยวทำงานเข้ากระดึกต่อไปครับอาทิตย์หน้าจะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมกับช่อง somchat Fishing Thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน EP ที่205ครับผมวันนี้มาตกปลาได้กินแห้วครับผมต้องขออภัยนะทุกท่านด้วยครับผม เดี๋ยวสำหรับวันนี้จาก กันไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
Alright, alright, alright. Okay.
Okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
You'll be alright,
alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
I'll be okay.
Alright, alright, alright,
alright, alright, right.
Okay, okay, okay,
okay.
Alright,